ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้มาทำการทดลองขับ All New Toyota Yaris Cross นะโหเพิ่งเปิดตัววันนี้ทดสอบขับแล้วนะครับ บอกเลยนี่คือบททดสอบแรก เส้นทางกรุงเทพหัวหินไปกลับนะครับ ระยะทางรวมเนี่ยโหเกือบ 400 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวจะได้ลองกันว่าสมรรถนะการขับขี่เป็นอย่างไรนะครับ เทคโนโลยีระบบช่วยเหลือการขับขี่ ระบบความปลอดภัย ไว้ใจได้แค่ไหนและที่สำคัญในเรื่องของอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับ ทาง Toyota เคลมเอาไว้ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร ประหยัดน้ำมันที่สุดในคลาส ขับจริงๆ จะทำได้เท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบให้ทั้งหมด แต่ก่อนอื่นขอแก้ข่าวขอแก้ตัวกันสักนิดหนึ่งนะครับ คลิปก่อนหน้าที่มาพรีวิวก่อนที่จะเปิดตัวนะครับ มีพูดผิดไป 2 จุดนะครับ เพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาผมเข้าไปอ่านแล้วก็ขอแก้ไขนะครับ ในรุ่นท็อปสุด Premium Luxury นะครับ ไม่ใช่หลังคาที่เป็นซันรูฟนะ เป็นแค่กระจกเฉยๆ ไม่สามารถเปิดออกได้นะ อันนี้ผมพูดผิดไปนะครับ ต้องขออภัย แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือ ไฟ Ambient Light ที่บอกว่าด้านหน้าเป็นไฟ Ambient Light แต่จริงๆ ไม่ใช่นะครับ เป็นการตกแต่งเป็น decorate เฉยๆ เป็นการเดินด้ายเป็นผ้าสีฟ้านะครับ อยู่ที่คอนโซลด้านหน้า อันนี้ผมพูดผิดไปต้องขออภัยนะครับ ข้อมูลเตรียมมาน้อยสักนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ผมพาขับดีกว่าทดลองขับอย่างเดียวเลย ใครอยากดูสเปคพรีวิวนะครับ ภายนอกภายในนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ วันนี้จะพาขับอย่างเดียว ทดลองขับอย่างเดียว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะตอบโจทย์การใช้งานของคุณหรือเปล่า ไปชมกันครับ
เอาครับ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางมากับ All New Toyota Yaris Cross กันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ นี่ผมขับมา 80 กิโลเมตรแล้วนะครับ คร่าวๆก็ออกมาจาก Toyota Alive นะครับ บางนาเรากำลังมุ่งหน้าไปหัวหินอย่างที่บอกนะครับ ก็ อัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงพูดก่อนเลยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมประทับใจในเจ้า Toyota Yaris Cross คันนี้นะเขาเคลมเอาไว้เนี่ย 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร เป็นมาตรฐานตาม Eco Sticker ที่แปะไว้ข้างรถเลย เวลาคุณไปซื้อรถเนี่ย มาตรฐานตัวนี้มันจะแปะไว้เลย แล้วก็เป็นอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ Toyota บอกว่าประหยัดที่สุดในกลุ่มนี้แหละนะครับ crossover เนี่ย ตอนเนี้ยที่ผมขับมาได้นี้ขับแบบบ้านๆเลย user ใช้งานจริงขับเลย มีเหยียบเร่งแซงบ้าง มีรถติดช่วงทางด่วนกาญจนาบ้างนะครับ แล้วก็ตอนนี้ออกมุ่งหน้าจะเข้าวังมะนาวแล้วนะครับ พระราม2เส้นพระราม2ก็มีรถติดมีทำความเร็วได้ อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงตอนนี้เป็นค่า average แบบ real time นะครับ 23.2 กิโลเมตรต่อลิตรเว้ยเฮ้ย โคตรแจ๋วนะครับ ถือว่าประหยัดกว่าในกลุ่มที่เป็นรถแบบ Eco Car อีกนะรถ City Car ที่เราเห็นเนี่ยเขาก็เคลมมาตรฐาน Eco Sticker คือรถ City Car ถ้าจะทำให้ผ่านมาตรฐาน Eco Sticker คือมันต้อง 23.0 กิโลเมตรต่อลิตรใช่ไหมแต่เนี่ยคันใหญ่กว่าน้ำหนักมากกว่า เครื่องก็ใหญ่กว่าเป็น 1.5 พ่วงกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่เป็น Hybrid แต่ทำอัตราประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงได้ดีกว่า เฮ้ย อันนี้ถือว่า Toyota Yaris Cross เนี่ยทำได้ประทับใจมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่เป็นกังวลว่าจะทำได้ดีจริงหรือเปล่า ผม confirm ให้นะ ปกติผมขับคันไหนก็ไม่เคยประหยัดนะครับ มีคันนี้แหละที่รู้สึกว่าเฮ้ยกูขับประหยัดน้ำมันก็ได้นี่หว่านะครับ แล้วก็ มาพูดในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่ดีกว่า ขุมพลัง Hybrid ตัวนี้เป็นอย่างไรอืดหรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกว่า ขุมพลังที่เป็นแบบ Hybrid ของ Toyota เนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็มีมาในหลายๆโมเดลแล้วนะครับ ก็ Corolla Cross ใช่ไหมมี Altis มีอะไรคือเขาเป็นผู้นำในเรื่องของระบบ Hybrid อยู่แล้วสำหรับ Toyota คือเขาออกมาก่อนใครมาตั้งแต่ Prius ตั้งแต่ Gen 1 อะไรอย่างนี้ แล้วมันก็มีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าระบบ Hybrid ของ Toyota มันทำงานค่อนข้างที่จะอัจฉริยะปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้เองเนี่ยด้วยตัวเองอัตโนมัติเนี่ยได้หลายรูปแบบมากนะครับ เหยียบคันเร่งเบาๆ ก็เป็นการใช้แบบมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างเดียวเอาพลังงานจากแบตเตอรี่ ถอนคันเร่งปุ๊บเครื่องยนต์ตัดการทำงานทันที เป็นการ gen ไฟกลับไปที่ตัวแบตเตอรี่นะครับ เหยียบความเร็วลอยตัวเป็นการทำงาน ควบคู่กันคือระบบ Hybrid ของเขาคือมันอัจฉริยะมากๆ คือคุณมีหน้าที่ขับไปอย่างเดียวเลยนะครับ คุณไม่ต้องไปรู้หรอกว่าระบบ Hybrid มันทำงานอย่างไร แต่ว่าเขาก็มีหน้าจอแสดงข้อมูลตรงนี้ให้เราเนี่ย รับทราบไปด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ย ก็ character ของ Toyota ชัดเจน ถ้าคุณออกตัวจาก จุดหยุดนิ่ง หรือว่าความเร็วต่ำขับในซอย แล้วอยากจะ เร่งแซงหรืออะไรเงี้ย คือคุณต้องเผื่อระยะสักนิดหนึ่งนะ คือมันไม่ได้เป็นรถที่แบบเหยียบปุ๊บ แล้วมันพุ่งออกไปเลยนะครับ character ของ Toyota มันจะมีแบบ รอจังหวะนิดนึง แล้วมันก็ตื้อๆ ขึ้นช้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ความเร็วแบบ ลอยตัวสักนิดหนึ่งความเร็วแบบจังหวะเร่งแซงนะครับ แบบ 80 กิโลเมตรขึ้นมาแล้ว หรือว่า 100 กิโลเมตรขึ้นมาแล้ว แล้วเราจะแบบออกขวาแซง 2 เลนสวนแบบนี้ อันเนี้ยมันก็กระฉับกระเฉงขึ้น ดีกว่าตอนความเร็วต่ำนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยมันเป็น character ที่ติดมานะครับ แล้วชื่อรุ่นมันก็คือยาริสด้วย คือ character คล้ายๆกับในยาริสที่เป็น Eco Car ที่เป็น 1.2 นั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ พอความเร็วลอยตัวแล้วเนี่ยมันเหยียบแล้วมันทันใจกว่านะครับ แล้วก็ถ้าเอาตัวสเปค แรงม้าแรงบิดเนี่ยมาเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเนี้ย Hybrid ด้วยกันนะก็จะมี e-power อ่ะของ Click อันนั้นเขาโอ้โหปูดปาร์ตเขาเป็นมอเตอร์ คือเหยียบแล้วรู้เลยว่าความแรงต่างกันแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นที่เป็น Hybrid เหมือนกัน VS HEV ของ MG เฮ้ยอันนั้น แรงนะครับ แรงกว่า Toyota Yaris Cross เลย ซึ่งสิ่งที่สู้ได้คือความประหยัดเราก็ได้บอกคุณไปแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าหูมันอืดมันขับไม่ดีมันนู่นนี่นั่นนะ คือมันไปได้เนี่ยเราก็เนี่ยก็ขับตามคันหน้าไปความเร็วแบบ 100 120 แบบความเร็วช่วงใช้งานปกติเนี่ยมันก็ไปได้สบายสบายนะครับ ตรงนี้ไม่ติดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ handling แล้วก็ช่วงล่าง อันนี้ก็ ถ้าคุณเคยขับใน Toyota Corolla Cross แล้วก็ขับใน Toyota Yaris Ativ นะครับ คุณเอา 2 คันนี้นะ มาผนวกรวมกันได้เลยนะครับ แล้วมันจะอยู่กึ่งกลางพอดี ก็คือน้ำหนักตัวถังเนี่ยมันเยอะ แต่ว่าช่วงล่างมันก็ยังติดนุ่มนิ่มนั่งสบายมีโยนโยนบ้าง ถ้าขับด้วยความเร็ว อันนี้มันคือตามสไตล์โตโยต้าอยู่แล้ว แต่มันไม่ได้แบบ โอ้โห ย้วยยานเลี้ยวทีโยงเยงโยงเยงขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนให้ดูนะครับ ไปซ้ายแบบเร็ว 3 2 1 ฟึบเนี่ยอ่ะไปแบบเร็วนะ ดูอีกทีนะ 3 2 1 ฟึบเนี่ยไปแบบเร็ว เห็นไหม มันก็มีบ้างมีบ้างแต่ไม่ได้ถึงขนาด ย้วยยาน แต่ว่ามันก็ไม่ได้ firm มันไม่ได้เข้าไปแล้วแบบฟึบอยู่ฟึบอยู่เหมือนแบบซิงซิงสปอร์ตขนาดนั้นนะมันเป็นแบบรถบ้านใช้งานทั่ว ๆ ไปนะครับ สบายๆเดินทางไกลได้ขับในเมืองใช้งานได้ปกติ แล้วที่สำคัญคือแม่งโคตรประหยัดน้ำมันนะครับ ก็คือนี่คือ character ของเจ้า Toyota Yaris Cross นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ต้องพูดนะครับ ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ครั้งนี้ในรุ่นท็อปเนี่ย Premium Luxury เนี่ยเขาให้ Safety Sense มาต้องบอกว่าครบทุกรายการนะครับ ก็อย่างที่ได้ นำเสนอไปตอนที่ Spec Preview ไปก่อนหน้านะ ก็คือ Toyota Safety Sense เนี่ยมันใช้ งานของกล้องสเตอริโอคู่หน้าตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำงานของระบบ ADAS นั่นแหละ แล้วมันก็จับ ถนนเนี่ยได้ 4 เลนเลยนะครับสำหรับด้านหน้าเนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ ทำงานได้รวดเร็วนะครับ ก็ระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre Collision System นะครับ มี Blind Spot ให้ มีกล้องรอบคันให้ มีเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ให้นะครับ มีแจ้งเตือนนะครับ RCTA มีเตือนออกนอกเลนหน่วงกลับ มี lane keep ควบคุมรถให้อยู่กลางเลน แล้วที่สำคัญมีในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ที่เป็นแบบ All Speed มาให้ อันนี้คุณก็ เลือกใช้งานได้เลย ผมบอกเลยว่าระบบความปลอดภัยระบบช่วยเหลือการขับขี่ Toyota ให้มาครบจริงๆ แต่นี้ผมปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าตอนเดินทางขามาเนี่ยเส้นพระราม2ทางด่วนกาญจนารถมันติดไม่งั้นมันดึงกลับดึงไปดึงมาเยอะกันอยู่นั่นนะครับ แล้วก็เตือนทั้งวันผมเลยปิดเอาไว้นะครับ แต่ Safety Sense เพื่อนๆก็คงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ก็ขับกันมาหลายรุ่นแล้ว ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรกันมากนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องผมว่าเพื่อนๆอยากรู้ในเรื่องของ การเก็บเสียงห้องโดยสารนะครับ วัสดุซับเสียง Toyota Yaris Cross เป็นยังไงมาตรฐานเป็นอย่างไรอ่ะผมขับให้ดูเลยนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ทำความเร็วนิดนึง เดี๋ยวผมเงียบให้ฟังนะ เดี๋ยวผมมาพูดให้ดีว่าความคิดเห็นของผมเป็นอย่างไรอ่ะฟังดูครับ เป็นอย่างไร เป็นอย่างไร ความคิดผมนะ คือเสียงเนี่ย ตอนที่ผมขับอยู่เนี่ย เสียงลมเนี่ย เสียงลมเข้ามาเนี่ย เข้ามาพอสมควรเลยนะครับ มันจะฟื้อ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 มา ผมสังเกตมาตั้งแต่ตอนทางด่วนกาญจนาแล้ว เราวิ่งข้างบน อันนั้นอะความเร็วแบบ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เริ่มได้ยินแล้วนะครับ แล้วก็เสียงจากพื้นถนนเนี่ย โอเค ถือว่าไม่ได้แย่มาก ไม่ได้ดังจนแบบน่ารำคาญ เข้ามาน้อย และอีกหนึ่งเสียงก็คือเสียงจากเครื่องยนต์ อันเนี้ยหึ่งมาก แต่แปลกมากๆนะครับ Toyota Yaris Cross เนี่ย ถ้าคุณขับแล้วคุณกระทืบ kick down เนี่ย เสียงเครื่องยนต์ที่มันติดขึ้นมาเนี่ย ไม่ดังเท่าไหร่นะ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ ฟังเสียง ดูดิ แบบโหรอบมันค้าเนี่ยผมกลับมาเหยียบคันเร่งแล้ว มันเงียบไปแล้ว แต่เมื่อใดก็ตามที่ผมยกเท้าออกจากคันเร่งอีกรอบ โอ้โห เป็นไง เป็นไง หลายคนงงเว้ย เฮ้ย ถ้าคุณแบบ มาขับ มาทดลองขับ Toyota Yaris Cross แล้วเจอแบบนี้คุณอย่าเพิ่งตกใจนะ คือระบบ Hybrid เนี่ย เมื่อกี้ก็ลืมอธิบาย ระบบ Hybrid ของ Toyota คือเขามีการปรับจูนใหม่ไง เมื่อใดก็ตามที่คุณยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยมันจะตัดการทำงานทันที แล้วมันก็จะเปลี่ยนหน้าที่ไปปั่นไฟมอเตอร์1มอเตอร์ generator 1ซึ่งเครื่องมันเสียงมันจะหึ่ง เพราะว่ารอบอ่ะมันตีขึ้นไปสูง แต่ว่ามันไม่ได้ใช้น้ำมันแล้วนะ ส่วนหนึ่งที่มันทำให้ Yaris Cross คันนี้ประหยัด เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่ยกเท้าออกจากคันเร่งอ่ะ เครื่องมันหึ่ง เพราะว่ามอเตอร์อ่ะมันปั่นไฟอยู่นะครับ มันจัดเก็บที่แบตเตอรี่แทนไง มันเลยหึ่งออกมา แล้วก็ ตัวเบรกเนี่ยมันจะมีเป็นเหมือนปั๊ม electric ตัวคล้ายๆเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราถอนจากคันเร่งเนี่ย ไอ้ปั๊มตัวเนี้ยมันก็จะช่วยเบรกให้เราเอง แล้วมันก็คำนวณจากกล่อง ECU อีกทีว่าจะกระจายแรงเบรกเนี่ยไปเท่าไหร่ แล้วก็จะแบ่งจากน้ำหนัก แรงเบรกหรือว่าการหน่วงของมอเตอร์เนี่ยกลับไปเก็บที่แบตเตอรี่เท่าไหร่มันจะคำนวณให้เราเอง อันนี้มันแล้วแต่การขับขี่ของเราด้วยการแตะเบรกหรือการยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับ มันจะคำนวณเอง แต่ทุกครั้งที่คุณยกเท้าออกจากคันเร่ง มันจะเป็นแบบนี้ เสียงเครื่องมันจะหึ่งออกมา แล้วก็ตัวรถเนี่ยมันก็จะชะลอเอง พร้อมกับมีเบรกให้นิดๆคล้ายๆกับเป็น Engine Brake สุดท้ายในเรื่องของความคุ้มค่าอ่ะมาขับแล้วความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ ต้องบอกว่า Toyota Yaris Cross เนี่ย เป็น crossover อีกหนึ่งรุ่นที่ น่าสนใจ น่าใช้นะครับ ราคาดีนะครับ Toyota เปิดตัวมาผมก็บอกเลยว่ามันก็ช็อกเหมือนกันนะ ค่ายคู่แข่งเนี่ยเขาก็มีคิดหนักเหมือนกันนะ โดยเฉพาะกับค่าย Honda นะครับที่เป็น WRV นะครับ เดิมทีเนี่ยก็ขายไม่ค่อยได้อยู่แล้วนะครับ พอเจอพี่ใหญ่โตโยต้าออกมาทีหลังแล้วแบบใส่ให้ขนาดนี้แล้วราคาแบบถูกกว่า เริ่มต้นแบบ 789,000 บาท แล้วแบบท็อปสุดแล้วคือแบบ 899,000 บาท คือมันแบบ เฮ้ย WRV นี่มันอยู่ยากเลยนะครับ คู่แข่งที่ส่วนตัวผมมองว่าน่าจะสูสีแล้วก็สมน้ำสมเนื้อในคลาสนี้ผมมองว่า Nissan Kicks e-Power ใกล้เคียงโอเค แล้วก็มี ถ้าคุณชอบ feel ขับขี่สนุกเครื่องดีนะครับ เป็นเกียร์ torque converter ก็ Mazda CX-3 ที่เปิด Minor Change เมื่อช่วงสิงหาคมที่ผ่านมา อันนั้นก็โอเค ถ้าชอบ feel ขับสนุก แต่ Toyota Yaris Cross มันจะอยู่กลางๆอยู่กลางๆ ขับ ดีประมาณนึงไม่ได้แรงนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเน้นนั่งสบายนุ่มนวล แต่เขาเด่นเรื่องความประหยัดแล้วก็ออปชันที่ให้ระบบความปลอดภัยมีมากกว่าใครเพื่อน แล้วก็ราคามันคุ้มนะครับ มันก็จะอยู่กลางๆตรงนี้ อันนี้แล้วแต่ชอบก็ ไปลองขับกันดูนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็จะประมาณนี้